อันนี้ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อแป้ง
แป้งโอ้ยอยากเล่นแป้งจังเลยอะ
ใช่สงกรานต์ไหมล่ะ
ได้เหรอ
เออสงกรานต์ได้เล่นแป้ง
อ๋อเล่นตอนนี้ไม่ได้เหรอ
เล่นตอนนี้อ่ะตอนนี้ไม่ได้ตอนนี้เล่นอย่างอื่นไปก่อน
แป้งอยู่จังหวัดไหนนี่
อยู่กรุงเทพครับ
กรุงเทพเหรอครับแถวไหนนี่ บอกได้ไหมถ้าบอกได้ไม่เป็นไร
ทำไมอ่ะเดี๋ยวคนในคอมเมนต์เขารู้เหรอ
ไม่มี
อ๋อ
เออ
อ๋อจริงไหมเนี่ย
ไม่จริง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 
เอ้ยอย่าหันไปดูบ่อยดิดูคอมเมนต์
ๆไม่ไม่ไม่ม
คอมเมนต์มันีรัน
คอมเมนต์มันลั่นอะไรอย่าทีไหนแล้วเออโมเมนต์มันลงคอมเมนต์มันลั่น บ้าบอบ้าบอดูทรงเราเล่นเกมมะเนี่ยใช่ไหม
ไม่เล่น
ไม่เล่นเหรอเออแบบมีคอมเหมือนพร้อมเล่นเกมจัดอะแต่ไม่เล่นเลย แล้วทำอะไรกูดิอยู่หน้าคอมทำอะไร
อยากเล่นเล่นปกติเล่น
อ๋อเล่นเกมเลย
บอกได้เหรอกระจอกมากเลยนะ
โอ้ยนี่เล่นกลางเหมือนกันนี่บอกได้อยู่แล้ว
เออ แล้วพี่เล่นเกมไหน
แต่ก่อนเล่น Valorant แล้วก็มาเล่น FiveM แล้วก็มาเล่น PUBG
สวัสดีครับฟู
เออแต่เอ้ยอย่าพูดเล่นไปฮาฟู แต่เลิกเล่นแล้วแต่เลิกเล่น FiveM แล้วมาเล่น PUBG กับเพื่อนแทน
อ๋อแล้วก็
อย่ามา
PUBG ไปด้วยแล้วก็เป็นนักแข่งไปด้วยเลย
พี่ถึงขั้นนักแข่งเลยเหรอ
เอ๊ะดูทรงก็ได้อยู่นะ
นักแข่งเลยเหรอวะทั้งที่ทุกวันนี้เล่นตายตั้งแต่ตีแรกอะ ถึงขั้นนักแข่งเลยเหรอพี่ตายตั้งแต่ตีแรก
เออถึงขั้นนักแข่งคือแบบ ออร่า
พี่กอดอกพี่กอดอกได้ไหม
ออร่าคือแบบใส่เสื้อทีมอ่ะใส่เสื้อทีมแล้วก็แบบอย่างเงี้ย
ไงไง
แล้วก็ดึงหน้านิดนึงแล้วก็ทำเงี้ย
ได้ไหม
เออโอ๊ย นักแข่งทีมไหนเนี่ย
ทีมไหนเขาก็ไม่เอาอะ
โอ๊ยไม่จริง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 แสดงว่าทีมนั้นอ่ะ ยังมองศักยภาพเราไม่ได้
บอก
เราต้องหาทีมที่มองเราถึง
ทีมไหนถึงวันไหนเนี่ย ทุกวันนี้
พูดก่อน
ทุกวันนี้โดดร่มไม่ถึง5 นาทีจะตายตั้งแต่ที่แรกอะ
เก็บลงไปเก็บปืนได้สักนิดนึงเก็บของฟาร์มของก่อน
เออ วันไหนที่อยู่ได้นานๆเลยคือวันนั้นฟาร์มของอย่างเดียวไม่ได้ยิงกับใครวันไหนที่เปิดฉากยิงเมื่อไหร่ฉากนั้นเราเคยเตรียมโดดใหม่ได้เลย
โอ้โห
จริงถ้าเป็นระดับนั้นนะพี่เล่นกาก
เพื่อ
เล่นกากพี่เลยมาเอาดีด้านนี้อะนั่งคุยกับคนอื่นดีกว่า
อ๋อเออเออ
เออเออ
เราก็เลยมา
ดีดี
stream ให้คนอื่นดูไงเราก็เลยจะได้คุยกับคนดูด้วย
ไม่มี
เอ้ย
ก็เวอร์ไปเคยเห็นเราเคยเห็นหน้าอย่างนี้เหรอ
เคย
ใช่
เราจะไม่เคย
ที่ไหนอีกเนี่ยไม่เห็นที่ไหนอีก
ยูทูบไงยูทูบไง
เอาเห็น YouTube เหรอรอบเนี้ยไม่เห็นที่ TikTok ไม่เหรอ
พี่อยู่เท่าไหร่พี่อยู่เท่าไหร่
อายถ่ายพี่มา
19
อีกนิดนึงอีกนิดนึงเกือบละลงมาหน่อย
23 18นะ18 18
เฮ้ย น่ารักที่สุดเลยเว้ยอย่าดมอะไรอ่ะขอดูหน่อยดิอย่าดมอะไรอ่ะ
เอ๊ะ
อุ้ย Valorant เว้ย นี่ของแท้นักแข่งมะเนี่ย
รู้ได้ไง
ใช่เหรอนักแข่ง Valorant เหรอ
นักแข่ง ROV
นี่ก็มีอารมณ์เหมือนกันเพิ่งได้สปอนเซอร์มาเมื่อเช้า
ไหนไหน นี่
นี่
นี่วันรถเล็กเหมือนกันแหละแต่อันเล็ก
ไม่ใช่ Valorant เลยตาหนุมานเนี่ย งานนี้เพิ่งได้สปอนเซอร์มาเมื่อเช้าไปเดินที่ตลาดแล้วให้มา
อ๋อ ใจดีเกินอ่ะคนให้อ่ะคนให้ดีเกิน
ไม่รถก็เหมือนเขามาเพื่อแบบโปรโมทเขาโดยเฉพาะอ่ะเหมือนยาน้ำหอมเขาดีอ่ะเหมือนเขาขับมันกระบะมาแล้วแบบเรียกว่าอะไรไอ้ถ้วยเนี่ยอันเบลเลอร์ติดด้านหลังอ่ะติดหลังกระบะแล้วก็ประกาศแบบอะไรนะ
เอาพี่เหรอ
ยาดมตาสมุนไพรตาหนุมานใช้แล้วใช้ดีใช้ดมใช้ อะไรเขาแบบมันเท่าสมุนไพรมันการแก้เครียดเขาก็เจอพี่พี่ก็ให้เขาให้พี่มาเงี้ยอ่ะน้องเอามาลองใช้ดูเอาไปแจกคนที่บ้านเออสปอนเซอร์
อ่า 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 แล้วได้มาเยอะปะล่ะ
ก็ได้มาอยู่ก็
พี่18ใช่ไหมก็เป็นเด็ก68เด็ก
18 ไม่49ไม่ถึงอายุนะไม่ถึงปีนะไม่ถึงปีนะ
หมายถึงว่าเข้ามหาลัยเป็นเด็ก 68
อ๋อ
ใช่ไหม
ไม่ใช่พี่เด็ก67
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่ พี่เด็กหก
จริงก็ได้
จริงๆเพราะพี่เข้าก่อนไงเพื่อนพี่อายุ19 20หมดแล้วแต่พี่อายุ18เอง
ดีจังเลย
อืมจริงมีแต่คนเคารพอะแบบเป็นเพื่อนกันที่กูอายุน้อยกว่ามึงอะ
โอ้ยแสดงว่า เป็นคนแบบ อ่าคน
เข้า พี่เข้าโรงเรียนแต่พี่ยังแบบว่าขวดนมยังไม่สิ้นปากอะ
อ๋อจริงเหรอ
เออจริงพี่เกิดมานะเออพี่กลับพี่เกิดมาได้หนึ่งวันแม่พาไปเซ็นเข้าโรงเรียนก่อน1
เพราะแต่ แม่
ปีแล้วอะ
โอ้โหโคตรเฟี้ยวอ่ะคือแบบ
เออ
มาแต่ดีอีทำได้อ่ะ
เออแน่นอนแบบพี่ปุ๊บครบ1 ปีพี่เดินได้ปุ๊บอะพี่ปุ๊บงมงำกับแม่ปุ๊บพี่เดินเข้าโรงเรียนเลย เออแบบปกติเด็กคนอื่นเขาจะนั่งร้องไห้กันใช่ป่ะอืมพี่ไม่พี่แบบเดินปล่อยมือแม่เลยแล้วพี่ก็เดินเข้าถนนเองอะแล้วพี่เข้าเรียนเองเลย
แต่ดีอีเนาะ โอ้ยโคตรเท่อะมาแต่ดีอีทำได้
เออ แน่นอนจริงพี่แบบหมูเว้ยแบบอาจารย์สอนกอไก่พี่ปุ่นขอลงหูแล้วอะ
โคตรเฟี้ยวอ่ะ
เออ จริงไงพี่เก่งวะแบบอาจารย์เขาสอนให้กินข้าวใช่ป่ะพี่ไม่ทันได้กินข้าวอะพี่โซยก่อนเลยอะจริงเหมือนพี่กินข้าวเป็นตั้งแต่ชาติก่อนอะเห็นเอาแล้วกัน เออ
คนไทยแปลว่าอิสระ
เออแล้วปกตินี่ถุงแป้งเอ้ยแป้งเออแป้งไม่พี่เติมถุงเฉยๆมันน่ารักดีไง
เอ้ยแต่ว่าถูกนะ แม่ตอนแรกแม่ก็เรียกอย่างนี้นะ
จริงๆพี่มันเก่งอย่างนี้แหละ จริงๆพี่ก็รู้แล้วว่าหนูชอบชื่อถุงแป้งไง ที่พี่คุยกับแม่หนูไว้ก่อนหน้านี้แล้วเออ จริงๆหนูไม่เชื่อพี่เหรอ
น่ากลัวนะคะคนแบบนี้คือน่ากลัวนะ
ดูดิพี่เป็นคนที่แบบเนี่ยจริงใจจริงจังซื่อตรง ใครเห็นก็ใครรักใช่ไหมแป้งแป้งเชื่อใช่ไหม เออเห็นไหมถ้ามองแววตาพี่อย่ามองนานนะเดี๋ยวแบบ
ใช่ไหม
จะมองคนอื่นไม่ได้ไง จะมองนานนะจริงจริง
จริง ไม่เชื่อ
จริงเดี๋ยวเวลาแบบไปอยู่คนอื่นเนี่ยจะแบบมองใครไม่ติดนอกจากพี่แล้วไงความรู้สึกที่มีให้ก็มีใครไม่ได้นอกจากพี่แล้วไง จริง เอออย่าไปคิดมากอย่ามองเยอะ จริงเดี๋ยวห้ามใจไม่ไหวนะพี่แบบผ่านผู้หญิงมาเยอะไงเออ
อ๋อปรมาจารย์เซียนเจ้าชู้
เออ ใช่พี่เป็นคนรักเดียวโถวะ
รักเดียวใจเดียวไม่เจ้าชู้กินแฟกนี้เหรอที่พูดมาน่าจะไม่ใช่
เออ อ่ะ พี่ไม่ได้อยากบอกอะไรเยอะนะแต่แบบให้หนูดูในการกระทำของพี่จริงอันนี้เราอยู่มอะไรนะมสามปะ
มา
ปกติแป้งชอบทำเลย
นอกจากเล่นเกมก็คือดูหนังฟังเพลงทั่วไปอะไร
เออดูหนังฟังเพลงเหรออ๋อ ดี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 แล้วหนูแป้งชอบดูหนังแบบไหน
หนังหนังทั่วไปอ่ะต่อสู้
ต่อสู้อ้าวแสดงว่าถุงแป้งชอบสไปเดอร์แมนเหรอ
ชอบชอบไอรอนแมน
ชอบไอรอนแมนเหรอ จริงปะ มากไหมมากไหม
อืมชอบ
ชอบชอบมากเลยใช่ปะ เออพี่ไปไอรอนแมนเขาบินได้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ เออไปได้แล้วไปได้แล้ว
พี่พอบินพี่พอบินนะพอบิน
เออ
ได้อะบินได้อะ
เนี่ย
บินได้อะไอรอนแมนแล้วไอรอนแมนบินบินกับหัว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 บินได้ไหม
เออเออเอออันนี้ เออเออได้ไปได้แล้วมากลับมาเออ
บินได้ไหม บินได้ แล้วสเปคถุงแป้งนี่สเปคถุงแป้งนี่เป็นคนแบบไหนอ่ะ
ไม่มีสเปค
ไม่มีสเปคใต้ตัวเลยเหรอคือแบบอะไรที่เป็นพี่หนูก็ชอบหมดใช่ปะ
แต่ ใช่
นั้นตอนนี้หนูแป้งยังไม่มีแฟนเลยเหรอ
โอ้โหหน้าตาอย่างนี้
หน้าตาแบบนี้นี่แหละไม่มีแฟนได้ไง มองทางซ้ายก็ยาย่ามองทางขวาก็แบบอัมพชราภา
โหแก่มากเลยนะ คนใหม่ๆอย่างเงี้ยคือ
เลย
แต่เขาแต่ไม่ได้ว่าเขาว่าแก่นะแต่ว่าแบบเออเขาก็รุ่นใหญ่อะไรอย่างงี้
เออรุ่นใหญ่แล้วเป็นตำนานไงเป็นตำนานคนกระพานยังสวยอยู่ทุกวันนี้ไง
ยังสวยทุกวันนี้อยู่ใช่
เออเออใช่ไหมเกือบทัวร์ลงแล้วนะเกือบทัวร์ลงแล้วนะ ไปชอบเล่นกีฬาไหม
ชอบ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 
ชอบกีฬาอะไร
บอล
นักบอล
ฟุตบอลฟุตบอลชอบเตะบอล
ชอบเตะบอลเหรอ แล้วหนูชอบใครในฟุตบอลชอบเป็นนักฟุตบอลคนไหน
ชอบ ไม่รู้อะ
เอาแบบไหนเอาแบบทางแบบเลอันไหมเลอันมาดริดไหม ไม่ใช่เลอันนี่บาซ่าบาซ่าใครเลยกำลังมาแรงเลย
ลิเวอร์พูลลิเวอร์พูล
ไม่ชอบซาร่าเหรอ ชอบซาร่าเหรอ
ใช่ชอบซาร่า
ชอบซาร่าเหรอ
ใช่
พี่ก็ชอบซาร่าเหมือนกันนะแต่พี่มีเป็นแผงอะชอบไหม
ชอบ ให้ปวดหัวได้ดีอะ แต่ตอนนี้ปวดหัวเอามากินหน่อยเอามากินเอามาแบ่งหน่อย